คือที่เก็บเงินนะคะ เจ้าเก็บเงินไว้ในนี่ กลับบ้านแล้วค่ะ หมดไปสองร้อยยูโร Ungefähr zweihundert Euro ตกโอเรียนตาว สองร้อยยูโร มันก็บ่ได้หยังก็ได้ของเบสิก น้ำปลา ปลาร้า นี่ล่ะ ได้ปลาแดกขวดหนึ่ง ปลาแดกต้ม เอาไปใส่ส้มตำ ก็บ่ได้หยังหลายเดะ ได้เครื่องปรุงอย่างละขวด อย่างละขวด เอาหลายบ่ได้มันแพงแรง สามเหรียญขึ้นเบิด แต่ก่อนนี่เคยแค่สองเหรียญ สองเหรียญห้าสิบหกสิบ บัดทีนี้สามเหรียญห้าสิบหกสิบ ขึ้นมาหนึ่งยูโร ก็เลยได้อย่างละขวดละขวด เอาไปเท่านั้นล่ะ กินเท่านั้นล่ะ ปลาร้าพอดีปลาร้าต้มหมด ก็เลยได้ปลาร้าขวดน้อยๆไป เดี๋ยวจะไปปรุง ก็มีปลาแดก ปลาแดกขวดอยู่เดี๋ยวเอาไปต้มเอา เอาไปปรุงรสเอา ได้เย็นตาโฟ ข้อยมักกินเย็นตาโฟ <laughs> ซั่วข้อยสิได้มาอีก มันก็สิสองสามเดือนก็ขนเอาขนเอา ขนเอาเลย ซ่างหัวมัน พ้อพี่น้องคนไทย สาวไทยสองคน แต่ผัวเขาเจ้าด่าบ่ให้ซื้อหลาย ด่าไว้บ่ให้ซื้อเขาว่า บ่ให้ซื้อสิได้กินหยัง เพิ่นว่าป๊าด อั่น <coughs> คือได้ถุงใหญ่สองถุงเป็นตาย่างนำก้นดีแท้เพิ่นว่า <laughs> เอาก็มาตั้งใจมาซื้อเนาะ เพราะว่ามันข้อยหยุดงาน ข้อยลางาน มื้ออื่นมันเป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดมื้ออื่น แล้วก็วันศุกร์ข้อยลาตื่ม มันก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ สี่มื้ออะนะ ข้อยหยุดสี่มื้อข้อยก็สิ อยากเฮ็ดแนวแซ่บแซ่บกิน มื้อนี้ก็เลยเบิดไปซะสองร้อย ไปเอาข้าวเหนียวมาไว้สองสอบ ข้าวเหนียวเก่าก็ยังอยู่สองสอบ ก็ซื้อมาเพิ่มอีก มักกินก็ต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าอย่าจ่มหั้นดอก ผู้สาวไทยสองคนว่าแฟนเพิ่นจ่ม สิซื้อหยังก็บ่ได้เพิ่นว่า ซื้อหยังผัวด่า ผัวบ่ให้ซื้อว่ามาด่าข้อยเด้อ ผัวข้อยมันด่าข้อยบ่ได้ดอก แฮ่งด่าข้อยแฮ่งขนใส่ <laughs> เจ้าบ่จ่ายข้อยจ่ายเองก็ได้จั่งซี้น่ะ เราทำงานเนาะ นี่ล่ะเราทำงานมันก็เลย สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน บ่มีผู้ใดสิมาจ่ม จ่มบ่ได้ แฮ่งจ่มข้อยแฮ่งเฮ็ดใส่ จ่มบ่แพงบ่ข้อยแฮ่งเฮ็ดใส่
Maar
โอ้ย โอเคค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะ ของก็บ่มีหลายดอกเพราะของมันแพง ผักบุ้งอิหยังก็บ่มี ข้อยอยากได้บักถั่วไปตำก็บ่มี ถั่วฝักยาวตำกินกับข้าวเหนียว ใส่ปลาแดกตอนจ้ำเป๊ะคือสิแซ่บ บ่มี ถั่วก็บ่มี ได้บักเขือ ได้บักเขือมาหกเจ็ดหน่วย ย้านมันแพงก็เลยบ่เอาหลายก็เลยหกเจ็ดหน่วย ไปชั่งเบิ่งก็แค่สองยูโรกว่า โอ้ ก็พอซื้ออยู่ตั่ว เอาเท่านั้นล่ะ เราไปซื้อมะเขือแร่กินเอาแทน เฮ้ย ได้สิฟยิต
Daar komt Autobahn die kant op.
Ja. Even Autobahn van on opgemaakt en opkomt zo. En die ook.
Kijk hier. Sorry.
เขาสิเฮ็ดทางด่วนผ่าน ผ่านกับ Tankstation ว่านั่นน่ะ ทางกลับบ้านค่ะ ทางด่วน เลิกงานมา อ้ายฝรั่งก็ไปรับเอา รับแล้วก็มาร้าน ร้านเจ๊ก บ่ได้หยังดอก ได้ส่ำเล็กๆน้อยๆของครัวไทยกิน กินของเราล่ะ กินแบบไทยๆเรา เล็กๆน้อยๆเบิดสองร้อย ส่ำหัวมันเถาะ สองร้อยก็บ่ได้ว่ากินเบิดมื้อเดียว มันก็กินได้แบบสองสามเดือน มันเป็นข้าวเนาะ เฮ้ bring Heb ook de bus bring Bye bye Tot volgende keer นะคะ ส่ำนี้ก่อนเด้อ วางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขอใช้ชีวิตส่วนตัวกับพี่ฝรั่งก่อน นี่คือทางด่วน ถ้าเราขี่ตรงไปมันก็จะเป็นเขตเยอรมัน บ้านข้อยมันติดกับเขตเยอรมัน ทางด่วน สะพานวังบ่แม่นสะพานมันสิสิมีสะพานแล้วข้อยก็สิจักรยานข้อยก็สิลอดใต้สะพาน ไปวางที่ทำงานข้อย สะพานตอนหน้า ตอนหน้าข้างหน้า Deze ook voor de fiets toch of niet?
Nee joh.
Niet? Daar onder.
Dat is autobaan.
Daar toch?
Maar daarnaast.
Oh ja. Sini bah yang kamu kan.
Daar geen hier bedoel. Uh, volgens mij daar ook niet. Het is alleen maar water.
โอเค bye bye ค่ะ Tot volgende keer นะคะ ชีวิตการเดินทางทำงานของเรา นี่แหละเบิ่งเอา